สวัสดีสมาชิกรถมือ2 Channel ทุกท่านด้วยนะครับ สิ้นสุดการรอคอยที่ใครตามหา SUV ระดับคุณภาพ สีดำสวยๆ เงาๆ Nissan X-Trail 2.0 V ขับ 4 ปี 2016 ไมล์แสนกว่าโล สวยๆ จัดๆ คันนี้ ราคา 449,000 บาท สภาพนางฟ้าสุดๆ ครับเพื่อนๆ จอดอยู่นนทบุรีนะครับ คันนี้เพิ่งเข้าวันนี้สดๆ ร้อนๆ เลย ใครที่มองหา X-Trail สีดำไม่ค่อยมีนะครับ ไปเช็คไปหาในตลาดออนไลน์ตอนนี้ เริ่มหายากแล้วนะครับ เพราะมันเป็นรถที่ดีครับ ราคาคุ้มค่าคุ้มราคาในตลาดนะครับ มีราคาอยู่ประมาณ 400,000 ปลายๆนะครับ สภาพแบบนี้ แต่วันนี้จัดไปครับ 449,000 บาท ใครสนใจเงินสดพูดคุยราคากันได้นะฮะ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศให้ได้ สไลด์ไปถึงหน้าบ้านเลย ล่าสุดไปส่งภาคใต้ก็ส่งมาแล้ว อีสานก็ส่งมาแล้วนะครับ โอ้โห ในกรุงเทพปริมณฑลส่งถึงหน้าบ้านก็ยังได้เลย ใครสนใจด่วนๆนะครับ ส่วนจัดไฟแนนซ์ก็ง่ายๆนะครับ เฮียเขาดูแลในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศเลยนะครับ มาดูมาทดสอบมาลองกันดูนะครับ ส่วนใครสนใจคันนี้กลัวไม่ทัน มัดจำขั้นต่ำ 5,000 บาท แล้วนัดวันมารับรถเลย เขามีบริการหลังการขายด้วย มีบริการการจัดส่งให้ด้วย ดูแลคัดรถดีๆมาให้แล้ว เดี๋ยวให้เฮียนัทเขาดูแลเพื่อนๆสมาชิกนะ คันนี้ใครมองหา X-Trail สีดำ คันนี้ตอบโจทย์ สวยๆ งามๆ สมรรถนะสูงสุด ขับ 4 นั่นเอง ปี 16 ด้วยเพื่อนๆ ปีใหม่มาก รีบด่วนๆ 0885845375 นะครับ อย่าช้านะครับ รีบจองมาด่วน ผ่านเบอร์โทรนี้เลย ด่วนครับ ด่วนครับ